สวัสดีค่ะทุกๆคน Hi everybody. uh, now I cooking massaman chicken for John take it to his friend in work tomorrow. He have meeting with a manager at Queen Mary Hospital. Okay, about how going on after he get a treatment cancer and you know and talk about job, how to do, how going on. โอเค ค่ะทุกคนตอนนี้ดิฉันก็กำลังทำมัสมั่นไก่นะคะอ่าจอห์นสามีดิฉันก็กะว่าจะเซอร์ไพรส์เพื่อนนะคะ ก็เลยอยากให้ฉันทำอาหารไทยไปเลี้ยงเพื่อน สิบสี่ คนนะคะ ที่อยู่ที่นั่นแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ครบหรือเปล่าเพราะว่าโควิดนะคะ ฉันก็เลยทำอ่ามัสมั่นไก่นะคะ แล้วก็เขียวหวาน แกงเขียวหวานไก่ แล้วก็จะผัดอ่าผัดก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะคะ เพราะว่าเกิดบางคนไม่กินเผ็ด ของเราไม่เผ็ดแต่เขาอาจจะเผ็ดนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ อีกหม้อหนึ่งก็กำลังต้มเอ่อแกงเขียวหวานไก่ต้มกะทิอยู่นะคะ ค่ะอ่าดิฉันเพิ่มเอ่อ chili ในน้ำมันเอ่อพริกผัดน้ำมันเข้าไปนิดนึงให้มันมีสีสันนะคะ ให้มันมีสีสวยนิดนึง คือตามสูตรแล้วนี่ก็จะใส่แค่แกงพริกแกงมัสมั่นใช่ไหมคะ มันก็จะสีเหลืองๆเลยนะคะ ค่ะ ก็เลยอยากให้มันมีสีสันน่าทานนิดนึง เลยใส่พริกผัดน้ำมันนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงค่ะ นะคะ ก็ไม่เผ็ดค่ะ นะคะ ก็ทำหม้อใหญ่เพราะว่าทำทีก็ลงทุนเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วก็จะให้อ่าลูกค้าที่ฉันชิมด้วยนะคะ กะทิใส่สองกระป๋องนะคะ ไก่สองแพ็ค แล้วก็มีอ่ามันฝรั่งอีกแพ็คใหญ่หนึ่งนะคะจะได้แบ่งๆกันทานนะคะ แล้วก็ทานกับขนมปังดิฉันทำทานกับขนมปังอันนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะหั่นนะคะ เป็นชิ้นๆ ให้ทานกับมัสมั่นนะคะ แล้วก็จอนจะให้หุงข้าวจัสมินข้าวหอมมะลินะนะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยวขอทำอาหารต่อนะคะ บายค่ะ